ทุกที่จริงๆได้เลขอะไรไป ขอดูหน่อยเร็วๆดูเลขหน้าเลขหน้า
เลขมีตัวนี้เลขมีนี้
เออซ้ำนี่ โอเค
นะกลัวพี่เนเห็นเพราะมันซื้อหลายใบเกิน
ทำไมนะกลัวใครเห็นนะ
อุ้ยอุ้ย
กลัวใครเห็น เนไม่ได้ยินเลย เนี่ยชอบซื้อไว้หลายใบ โดนดูกันเราสองคนไม่มีใครห้ามใครจริงๆทุกงวดอะ
ทุกวัน ปิ้งไก่ปิ้งปลา ลองเพลงพอถ้าลองเพลงฟังคำแม่อันนี้มันสิถือเลขเจ้าหัว เจ้าเลือกเอาใบหนึ่งใบเดียวให้เจ้าใบหนึ่ง
มันหลุดจากปากน้องเศร้าจึงอยู่ไม่ไหว ลำบากเกินไป ที่จะใช้ชีวิตจน เมื่อความรักมีค่ากว่าเงินทองเมื่อน้องสาวขอ ร้อง รักน้องต้อง เข้าใจ พอรู้ว่ารักใช้ คือไม่ได้ที่บ่าวต้องเสียใจ เจ็บแค่ไหน เมื่อความรักมีค่ากว่าเงินทองเมื่อน้องสาวขอ ร้อง